วันนี้หมอเอกพาไปชมสิมโบราณที่วัดคำขวาง ตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับทุกคน นี่นะครับโบราณสถานหลังนี้สวยงามและมีเสน่ห์มากๆเลย เทคนิคการก่อสร้างนะครับก็จะเป็นการก่ออิฐสอดินแล้วก็ฉาบปูน แต่ว่าปูนฉาบเนี่ยก็กระเทาะหลุดหายไปมากแล้วนะครับ จากหลักฐานที่ปรากฏอยู่นะครับบริเวณหน้าต่างแล้วก็ประตูลักษณะเป็นวงโค้ง สันนิษฐานว่าก็น่าจะได้รับอิทธิพลของช่างยวน หรือไม่ก็ช่างยวนมาสร้างนั่นเองนะครับ ในส่วนของหลังคานะครับ ปัจจุบันไม่ปรากฏลักษณะว่าเป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่าเขาได้รื้อหลังคาลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำเป็นอาคารหลังคาคลุมแทนนะครับ เพื่อป้องกันแดดป้องกันฝน สำนักศิลปากรที่ เก้า อุบลราชธานีก็ได้มีการค้ำยันนะครับ รัดลวดสลิงนะครับ เพื่อเสริมความมั่นคงแข็งแรงในอนาคตก็คงจะได้บูรณะต่อไป ที่สำคัญเลยก็คือบริเวณด้านหน้าของสิมนะครับ มีธรรมาสน์ไม้ฉลุอยู่นะครับ นี่นะครับทุกคนสวยงามมากๆเลยนะครับ ธรรมาสน์ไม้ฉลุนี้ก็แบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนฉลุด้านล่างก็จะเป็นลายพันธุ์พฤกษา ส่วนด้านบนก็จะเป็นลายแก้วชิงดวงดอกไม้สี่กลีบนะครับ ด้านในก็สวยงามมากๆ ใครที่มีโอกาสได้แวะมาที่อำเภอวารินชำราบนะครับ หมอเอกก็อยากให้มาชมสถานที่นี้นะครับ ที่วัดคำขวางรับรองว่างดงามถูกใจผู้ชื่นชอบโบราณคดีแน่นอนครับ